ชิ้นนี้เป็นตู้ข้างเตียง สั่งมาจาก Lazada สิ่งแรกที่ต้องทำคือถ่ายวิดีโอตอนแกะกล่องทุกขั้นตอน ไม่ตัดต่อ สินค้าบางอย่างแกะกล่องแบบนี้ใช้กรรไกรแบบนี้อันตรายนะคะ ต้องระวังให้มากเลย เพราะว่าอาจจะไปทำให้สินค้าข้างในเสียหายได้ เราถ่ายวิดีโอแบบนี้แฟร์ๆทั้งคนซื้อและคนขาย เพราะส่วนใหญ่สินค้านี่เขาจะประกันเอาไว้ให้เรา 3-7 วัน หากมีสินค้าชำรุดหรือเสียหายเราต้องรีบแจ้งไปทางร้านค้าทันที ในกล่องก็จะมีภาพการประกอบตู้มาให้ด้วย ตรวจนับสินค้าให้ครบ ถ้าไม่รู้จำนวนก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเรามาตรวจสอบจากภาพวิดีโอทีหลังได้ เช็คโทรศัพท์ของเราดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าตอนจบเราลืมกดถ่ายวิดีโอไว้ ให้เห็นสินค้าที่ส่งมาชัดๆเลย เพราะว่าหากเกิดมีตำหนิอะไรขึ้นมาคนขายจะได้เคลมให้เราโดยแบบยินดีไม่อิดออด มีโอกาสที่สินค้าจะเสียหายจากการขนส่ง เพราะฉะนั้นเราต้องถ่ายวิดีโอไว้ เพราะคนขายเขาก็มั่นใจของเขาว่าเขาได้ส่งสินค้าดีๆมาแล้ว สินค้าบางชิ้นแพงมาก ยิ่งต้องถ่ายวิดีโอเอาไว้เป็นหลักฐาน ตอนนี้ขนส่งก็เริ่มระวังตัวเองแล้วเหมือนกัน เวลาส่งถึงมือลูกค้าเนี่ยก็จะมีถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานเช่นกัน ของครบค่ะ ไม่มีอะไรเสียหาย เราไปประกอบตู้กัน ตู้นี้เราซื้อมาได้ในราคา 200 กว่าบาท ก็ไม่แพง น็อตที่ให้มา มีไขควงมาให้พร้อม 1 อัน น็อตเกือกม้า 12 ชุด แถมมาให้ 1 ชุด น็อตยาว 34 ตัว แต่เขาให้มา 35 ตัว คือแถมให้ 1 ตัว เนี่ยค่ะ เผื่อเป็นแบบเนี้ย แกะออกมายากมาก เขาก็เผื่อเราทำหายด้วย ก็เลยแถมมาให้อย่างละ 1 ชิ้น ต่อมาเราก็จะจัดเรียงเป็นเบอร์เบอร์
ต่อมาเราจะแยก
ให้เป็นระเบียบจะได้หยิบฉวยได้คล่องตัว
ทีละแผ่นออกมา แผ่นที่ 9 แผ่นที่9มี3แผ่น แผ่นที่ เราจะทำความสะอาดเลยก็ได้ เอาผ้าชุบน้ำแห้งเลยนะ ไม่หมาดละแห้งเลย
ที่เราทำความสะอาดตอนนี้เลยเพราะว่าเวลาประกอบตู้แล้วมันจะทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึง
เนี่ยเราถูแล้วก็แยกเสร็จเรียบร้อยละ แผ่นที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ครบน็อตก็ครบ มาเริ่มต่อกัน
ตู้ที่เราจะต่อก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยถ้าเราตั้งซ้อนกันแบบนี้ก็จะเป็นตู้ทรงสูงแต่ถ้าบ้านไหนมีเด็กเล็กๆห้ามตั้งแบบนี้นะคะเพราะว่าเด็กชอบตะกายตะกุยตะกายชั้นจะหล่นลงมาทับเอาได้ อันดับแรกเราจะประกอบลิ้นชักก่อน ดูตามรูปแล้วก็จะใช้ไม้เบอร์ 9 10 11 12 13
9
ด้านนอกจะเป็นลายไม้ ส่วนด้านในก็จะเซาะร่องไว้ เราจะเอาแผ่นสีขาวเนี่ย แหย่เข้าไปตามร่องทั้ง4ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะเอาน็อต หมุนเข้าไปเบาๆก็พอให้ติด พอใส่ครบแล้วเราก็จะมาหมุนใช้ไขควงหมุนให้แน่น
นะคะเนี่ยถ้าเราหมุนไม่เข้านี่ก็อย่าไปฝืนหมุนนะคะแต่ว่ามีอะไรผิดพลาด เนี่ย ไปดูละไขควงเขาให้มาผิดรุ่น หมุนไม่เข้า พอเรามาเปลี่ยนไขควงมันจะหมุนง่ายขึ้น ใช้น็อตนี้
ต่อมาเราจะมาประกอบไม้ด้านหน้า
2ตัว
ทีนี้ด้านหน้านี่จะเป็นแบบซ่อนน็อต
ติด
ใช้น็อตเกือกม้า
เกือกม้าแบบนี้
หมุนให้พอดีกับขอบ ไม่ต้องหมุนแน่นเกิน เพราะว่าเขาออกแบบมาดีมากเลย สัดส่วนเป๊ะเป๊ะรูก็แม่นเป๊ะเป๊ะ เนี่ยค่ะ ไขควงที่เขาแถมมาให้เนี่ยใช้ได้เลย เพียงแต่ว่าเราซื้อมา2กล่อง ตัวหนึ่งใช้ได้ อีกตัวหนึ่งเล็ก ก็เลยเอาของกล่องแรกมาใช้
มาเราจะใส่เกือกม้าเข้าไปในรูนี้ หันด้านนี้ออก ใส่เข้าไป ใส่สองด้าน ตัวนี้ไม่เข้าลิ้น เราจะถอย แต่ว่าเกือกม้ามัน ถอยไปทางซ้ายนิด
ถ้าไม้มันไม่เข้าล็อกไม่แนบสนิทแล้วก็ใช้ไขควงหมุนไปทางซ้ายขวาเล็กน้อย ดันไม้เข้าอีกครั้งหนึ่งก็จะลงล็อก เนี่ยค่ะ ต้องดูดีๆ พอประกบแน่นทั้งสองด้านเราค่อยมาล็อกตัวเกือกม้าให้แน่น ใช้ไขควงหมุนไปทางขวา มันก็จะล็อก เสร็จแล้วค่ะ ลิ้นชักอันแรกของเรา
แค่นี้ก็อยู่ละ เรียบร้อยละ ได้ละ เดี๋ยวเราไปทำให้ครบ3อัน แล้วค่อยมาประกอบต่อ ตั้งไว้ก่อน
อันนี้คือชุดเกือกม้า เราจะมาดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่ง ด้านนี้จะมีรูสำหรับไขควงหมุนล็อกเอาไว้ ล็อกหัวน็อตเอาไว้ไม่ให้หลุด เราจะหันด้านโบโบเนี่ยไปทางหัวน็อตเสมอ เพื่อให้น็อตลอดเข้าไปก่อนที่เราจะล็อกแน่น เนี่ยค่ะ ใส่หัวน็อตเข้าไป แล้วเราก็จะใช้ไขควงหมุนไปทางด้านขวามือ มันก็จะล็อกปิดเอาไว้แน่นเลย ดึงไม่หลุด เกือกม้าจะมีหลายแบบ มีแบบล็อกชั้นเดียว 2 ชั้น แต่ของเราจะเป็นแบบมีเขี้ยว เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไป หมุน นะคะ แค่นี้แหละ ง่ายๆ
เสร็จละ ลิ้นชัก3อัน เดี๋ยวมา ต่อมาเราจะมาประกอบต่อ ใช้แผ่นที่ 4 3 8 ดูตามภาพ แผ่นที่8ตั้ง เราก็จะตั้ง หันลายไม้ออก แผ่นที่4แผ่นที่4เอารูไว้ด้านล่าง แผ่นที่4ตั้ง นี่เราก็น็อตยึด นี่เราทำคนเดียวเราจะขายันไว้ ก็เอามือ อีกข้างหนึ่ง ขัน นี่เราใช้มือซ้าย นะ ทำคนเดียวก็ได้
ใช้เท้ายัน มือซ้ายขันน็อต มือขวาถ่ายคลิป
ปูนที่เขาให้มาเนี่ย ขันได้สบายเลย หั่นอีกแผ่นนึง นี่แผ่นที่5อันนี้มีรูไว้ข้างบน ใส่ พอเราวางน็อตให้ตรงรูละ เราหมุนน็อตเบาๆให้ตรงรูแล้วก็ดันกลับเข้าไป ต่อมาเราก็จะมาขัน ด้านนี้ให้แน่น ต้องระวังนะแผ่นเนี้ย เขายึดแค่ด้านหลังนี้สองแต่ไอ้ตรงเนี้ยไม่มีอะไรยึดเลย เราต้องพยุงไว้ตลอดเวลาเลยเนี่ย กลับแล้วก็พลิกกลับขึ้นมา มันก็จะตั้ง ได้ละ แผ่นที่6กับ7แล้วก็จับหันไป หันตรงนี้ หมุนให้เจอรูก็พอ แผ่นที่2อยู่นี่2แผ่น พอให้ยึดไว้
อันนี้แผ่นที่7ปิดด้านหลัง เอาน็อตยึดไว้ตามรูที่ให้มา เราไม่ต้องขันแน่น เดี๋ยวเรายึดให้ครบทุกรูก่อน เราค่อยมาขันแน่นอีกทีหนึ่ง ต้องยอมรับเลย เราซื้อมา2ตู้เนี่ย รูนี่แม่นมาก ไม่มีเคลื่อน ทำมาเป๊ะๆเลย ทีนี้เราก็จะมาประกอบแผ่นสุดท้ายแล้ว ไม่มีรูน็อตให้มา เราจะประกอบแบบ น็อตเกือกม้า เนี่ยค่ะ หันที่มีรูโหว่ ขึ้นด้านบน เพราะว่าน็อตจะลงมาจากด้านบน พอหันขึ้นด้านบนเราก็จะยัดลงไปเลย นะคะ ใส่ให้ครบทุกรู ยกแผ่นด้านบนออกก่อน ด้านใต้ฝาเราจะมาหมุน น็อตให้แน่น เอาแน่นแบบพอดีพอดีอย่าให้เกินไป เวลาประกอบตู้เราหมุนแบบสบายๆ อย่าออกแรงมาก ใช้ไขควงแหย่ลงไปในรูเนี่ยค่ะ แล้วก็หมุนทางด้านขวา มันก็จะล็อกแน่น สุดท้ายเราก็เอาลิ้นชักมาใส่เข้าไป แค่นี้ก็เรียบร้อย เอาไปตั้งเลย จะตั้งที่ไหนก็จัดไป เรียบร้อย สวยงาม อย่าลืมนะคะ บ้านไหนมีเด็กเล็ก ห้ามตั้งเป็น2ชั้นแบบนี้เด็ดขาด เพราะเด็กเล็กชอบตะกายปีนขึ้น เดี๋ยวเขาจะคว้าตู้ลงมาทับเอาได้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อไป